สวัสดีค่ะ Welcome back to MieoGaming กับ Farthest Frontier ซีซั่นที่สองค่ะ ตอนนี้ก็เราเหลือมาอีกกี่อันเอ่ย ที่เราถึงจะสามารถอัพเป็น tier สองได้ อีกแค่สิบเก้าอันเองค่ะ แป๊บเดียวนะ แป๊บเดียว ตอนนี้ก็สุสานเสร็จแล้วนะคะ สามารถจุศพได้ สี่ร้อยศพฮะ อะไรแบบนี้ เดี๋ยวนะ ตรงนี้ก็มีเอ่อ Hunter Cabin นะคะ ตรงนี้สร้างทางเพิ่มไป ไหลไป แล้วก็ดูเช็คดูอันนี้เอ่อตอนนี้เหมียวไม่ไม่ยังหาหญ้าที่เอามาทำบาสเกตไม่ได้ก็หยุดไปก่อน ส่วนตรงเนี้ยเขาผ่าฟืนไวเกินไปค่ะเหมียวเลยพักงานตรงนี้ก่อน แล้วก็เอาทุกคนไปมุ่งมั่นในการเอ่อทำ plank ก่อนนะคะ อันนี้เสื้อผ้านะคะรองทงรองเท้าธนงธนูทำต่อเนื่องฮะ แล้วก็เช็ค storage ยังดี แล้วก็เหมียวเพิ่มบ้านไปนะคะ ให้อยู่ภายในวงของ อันนี้เดี๋ยวเราจะขยายวงไปกว้างมันจะไปคลุมตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเอาไว้ก่อน อันนี้เกิดอะไรขึ้นเลย โอเค เหมือนของเน่านะ แล้วก็ตรงนี้ที่เราสงสัยนะ เออ เลื่อนมาเรื่อยๆ อ๋อ ตรงนี้เป็นทรายฮะ แซนนะฮะ อุ้ยตั้งเก้าพันเก้านะคะ แล้วก็โซนนี้ โอเค ทองคำเราเจอละ แร่เงินน่ะ เดี๋ยวเราก็เจอเรื่อยๆ นี่นี่นี่ โอ้ย กระจ้อยมาก กระจิตริดเหลือเกิน อะไรวะเนี่ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันก็จะมี เคยเล่นครั้งหนึ่งนะ คืออาหารน้อยมากแต่แร่เร่อนี่คือ อุ้ยเนี่ยเนี่ยห้าร้อยเองอะโอ้ถ่านหินเยอะมากนะคะ จริงๆ อย่างที่เราจะต้องซื้อแร่เงินเข้ามาอย่างนี้หรอ แร่เงินใช้เยอะมากนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอให้เจอ เราอาจจะมีอาหารป่าเยอะก็ได้นะ ดูจากสถานการณ์แล้วเนี่ย ดูไซจะดู เดี๋ยวไว้ก่อน เดี๋ยวฉันต้องขึ้นป่าไปเรื่อยๆ ขึ้นป่าคืออะไร ขึ้นเขาเข้าป่า เออ พูดอะไรวะ <laughs> เออ ประมาณนี้ หกสิบยังอีกหกนะคะ เร็ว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  อาหารเรายังโอเคอยู่นะ เดี๋ยวไปดูก่อนความกังวลของอ่ะ อัพเลยนะคะ ไปฮะ แล้วก็สั่งให้ทุกคนมา โดยด่วนฮะ จะขึ้น tier สองแล้วฮะ ดู เอาทองแท่งกองกันอย่างนี้เลยฮะ ยุคโบราณนะฮะ ดูไฟ <laughs> ขโมยขโจรไง แล้วมันก็ยังยังไม่ค่อยมีค่ามั้ง น่าจะเป็นแค่แร่ชนิดหนึ่งหรือเปล่าสมัยก่อน เขาก็ยังไม่รู้หรอกเขาต้องทำอะไรกับมันบ้าง ถูกปะ บ้านเหมือนจะสร้างเผื่อให้เป็นครึ่งๆนะคะ เพื่อกันแบบ คนเข้ามาอยู่อะไรเงี้ย เรื่อยๆ โอเค แผนกสร้างก็สร้างไปนะคะ จัดการทุกอย่างก็จัดการไป เดี๋ยวอันนี้ค่อยสร้างเพิ่มนะคะ เอาตรงนี้ก่อน อันนี้มันเท่าไหร่วะ อ่านแค่หนึ่งใช่ปะ จากประสบการณ์นะ วิ ตรงนี้พื้นที่ไม่สม่ำเสมอนะคะ เราจะต้องจัดการตรงนี้ฮะ มันจะกินแรงงานอีกเหมียวจะยังไม่ทำไร่นะ ทำไร่ใช้คนจำนวนเยอะมาก เหมียวจะยังไม่ทำนะ เดี๋ยวค่อยทำ รอให้มีคนเหลือกว่านี้นะคะ โอเค เราอัปเกรดแล้วฮะ ขอดูก่อน ตอนนี้เราอัปเกรดละ อ่า spiritual เอ่อ ตอนนี้มีอะไรที่อัพมาบ้างนะคะ ก็ อุ้ย เยอะเลยนะคะ เรามีเงินหรือเปล่าอ่ะ โอเค อันนี้จำเป็นต้องมีนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็น health ก็เหมือนเป็นคลินิกนะคะ trading อันนี้ต้องขายของฮะ เราต้องทำการค้านะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะตรงนี้เลย วิ ไม่ได้ ตรงนี้มันเป็นเหมือง เมืองหรือเปล่า เมือง เมืองหรือเปล่า ก็ตั้งก่อนเลย เฮ้ย เดี๋ยวนะ มันต้องมี อ๋อ มี wagon ก่อน อ๋อ storage มี wagon shop ที่เป็นรถม้านะคะ ขนของ wagon เราจะใช้ค่อนข้างเยอะนะคะ อันนี้มันสาม อันนี้สามจะพอดี อันนี้ก็จะเป็นสาม เอ่อ เอาไงดี เดี๋ยวขอเช็คก่อนนะคะ wagon จะเป็นอันนี้ อ่ะ อันนี้เหมือนจะเอามาทำ trade ฮะ trade เออ โอเค แล้วก็ อันนี้จะเป็น school เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเราทำนะคะ rat catcher ตอนนี้ไม่มีหนูหรอก อืม อันนี้ก็จะเป็น temple temple ใช้เงินหนึ่งพันเนาะ เออ เอาไว้ก่อน <laughs> house storage เอ่อ อันนี้จะเป็นพวกพืชนะคะ แต่เรายังไม่ได้ปลูกนะ รอได้ เอ่อ smoke ฮะ เราจะเอามาทำเนื้อรมควันนะคะ ซึ่งแนะนำให้ไปไกลๆก่อน อ่า เพราะมันจะทำให้ร้อนน่ะ ไม่เหมาะกับการอยู่ใกล้ๆกับบ้านช่องบ้านเรือนนะคะ Defense เดี๋ยวโจรมาแน่นอนฮะ เอ่อ ฉะนั้นขอสักป้อม นี่ฮะ โอเค สปีดฮะ เออ แล้วก็ไล่ดู แปดสิบแปด โอเค จริงเราสร้างบ้านต่อได้เลยนะคะ มันจะมีคนเข้ามาอยู่เรื่อยๆแหละเดี๋ยวนะ โอเค อุ๊ย ประชาชนเกิดนะคะ เกิดคลอด เอ่อ ได้มีการให้กำเนิดบุตรมา โอเค อันนี้มันขาดอะไรเอ่ย สร้างด่วนฮะ อาหารเราถือว่าค่อนข้างเยอะอยู่นะคะ ค่อนข้างเยอะอยู่ อันนี้ speed สามแล้วนะ แต่เวลาเหมียวตัดอะเหมียว speed ให้ทุกคนอีกนะคะ <laughs> คือเล่นแบบไม่ต้องรอเลยให้ดูเลยว่าเป็นยังไงนะ สี่ อันนี้ก็จะเชื่อมถนน เดี๋ยวเขาสร้างกันเองนะคะ เราเชื่อมให้พวกเขาก็พอ นี่แล้วเขาก็ล่าสัตว์ให้เรา โอ้ นี่นะคะ เอ้ยจริงๆเราขยับไปได้อีกนะ ไม่รู้มันครอบคลุมไอ้ถั่วนี้หรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยย้าย เดี๋ยวค่อยย้าย เหมือนแพลงขาดใช่ไหม เอาคนไปตัดไม้ก่อน เงินไม่ <laughs> ป้อมมาเสร็จแล้ว แต่ไม่มีทหารเพราะไม่มีเงินจ่าย ปล่อยหัวจะปวดค่ะ ปวดนะคะ ไม่มีเรื่อง worry ทุกคน happy เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ tier ต่อไปคือเราต้องมีบ้าน homestead build ทั้งหมด ยี่สิบห้า หลังนะคะ แล้วก็จะมี school build ก็มีโรงเรียนแหละ มี trade กลาง build อยู่ แล้วคน ห้าร้อยห้าสิบ คนนะคะ ก็จะได้ประมาณ อี พี สาม จะพยายามนะคะ จะพยายามให้ภายใน อี พี ที่สามนะคะ แต่ อี พี แรกเอาเบื้องต้นไปก่อนนะคะ ทุกคน จะประมาณนี้ นะคะ ซึ่งพอเข้าใจเกมแล้ว เกมไม่ยากแล้วก็สนุกมากด้วยนะคะ มันจะไปเหนื่อยๆช่วงที่แบบจะขึ้น อี ไอ tier สี่อ่ะ มันเนิ่นนานมาก ทำยังไงก็ไม่ขึ้นสักที เพราะ โหประชากรมันต้องเยอะแยะมากมายนะคะ เดี๋ยวเอาไว้รอรอติดตามกันนะ เดี๋ยวเหมียวพาไปดูนะ อันนี้เหมียวอยากมี fishing จังเลยวะ ลองดู อันนี้เป็นเนินเล็กน้อยนะ ไล่ดูเป็นยังไงบ้าง มันจะมีวงกลมที่มี market อยู่ตรงนี้ก็ประมาณเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเคยทำได้สี่วงกลม โอเค มีฐานหินแล้วฮะ อ๋อ มันสามารถสร้างตรงนี้ก็ได้ทุกคน ก็คือเอา trade โฟ มันก็จะได้ฐานหินเหมือนกัน เนี่ย อย่าเพิ่งสร้าง อย่าเพิ่งสร้าง มานี่ ดูดิ ความร้ายกาจของอีฉัน ว่ามันสร้างไม่ได้อะ เพราะอะไรวะ เพราะอะไรอะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยว เหมียวย้ายเลยไม่ได้ไม่ได้ มันไม่เป๊ะนะคะท่านทุกคนค่ะ เป๊ะละ แล้วก็ defense ขอป้อมตรงนี้ แท็กละ โอเค มีวากอนมีอะไรละ ทุกอย่างพร้อม วากอนคือรถลากอ่ะ เขาจะไปขนของจากสถานที่ต่างๆ ที่เรามีนี่ไว้ให้เนี่ย เขาก็จะสร้างไปแล้วขนของนะคะ ซึ่งถ้ามีคนเยอะกว่านี้เหมียวจะให้มีคนมาอยู่อีก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตอนนี้ประชากรน้อยมาก เดี๋ยวนะ ใจเย็นๆ อยากได้คนอีกฮะ คนต้องมาอยู่อีกฮะ ขอสักสิบคนฮะ เร็วๆฮะ ตอนนี้เหมียวเริ่มจะหา อุ๊ย โอเค เขาต้องการจะมาจอยกับเรา แต่เขาอยากให้เราสร้างสคูลหรืออะไรสักอย่างเพิ่มนะ แต่เราไม่มีเงินนะ มันใช้ทองคำร้อยห้าสิบนะ ซึ่งเหมียวกำลังจะหาอะไรอยู่ แซนพิษ อันนี้ นี่นี่นี่ เอ่อ เราต้องขายพวกทรัพยากรที่เรามีนะคะ เราต้องยึดเป็นของเรา เป็นของเมืองเราให้หมด ขายเป็นทรัพยากรของเราฮะ ตอนนี้น่าจะขายได้แค่อาหารปะ อ่า นี่มีฟิชแล้วนะคะ ปึ๊บ เช็คดู fishing สามสิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ สังเกตตัวเลขนะคะ สามสิบ เอ่อ Fish area บวกสิบ fish count ร้อยเจ็ดสิบ ตารางสแควร์ โหมันคำนวณละเอียดขนาดนี้เลยวะ นี่ฮะ เออ นี่แหละ ได้อีกอันหนึ่งไหม มันก็จะลบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไป fishing area มันก็จะไปแย่งอันนี้ไป ก็ไม่ต้องเอา นี่ อันนี้ก็จะเป็น resource อ้าวทำไมมันมี มันมีโคด้วยวะ โคมีอยู่ทุกที่เหรอ น่าสนใจว่ะ เออดูดิ อ๋อ นี่ไงโค ถ่านหิน เราขายถ่านหินไหมคะ โมโหละ ก็ขายถ่านหินเลยละกัน ไม่ต้องขายอย่างอื่น อันนี้ก็ใช้เวลาขุดนานอยู่ค่ะ แซนมันเอาไปทำได้หลายอย่างนะคะทุกคน เอาไปทำแก้ว เอาไปทำ เขาเรียกว่าไงอะ เนี่ยไม่ยอมบอกอะ อันนี้เหมือนต้องไปขุดว่ะ มองไม่เห็นนะ ขอเจาะลึกไปก่อน เอาเรื่องอยู่ เอาเรื่องอยู่ไปฮะ เร็วเร็วฮะทุกคน ตอนนี้บ้านสร้างได้เก้าสิบสองคน โอเค มีคนงานเจ็ดคนละ ไม่มากไม่น้อยฮะ ทองมันก็เพิ่มมาเรื่อยๆนะ เอ่อ รีซอส มีที่ตัดไม้ไหม นี่ฮะ ดงเนี่ย ดงเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวหาก่อน เดี๋ยวนะ <laughs> หาอีที่เก็บไอ้นี่ไม่เจอ อ๋อ เขาอยู่ตรงนี้ ไม่ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวจะตรงนี้ resort อันนี้ก็หินฮะ หินแล้วก็ ตัดไม้ฮะ โอ้ ไม่ดีว่ะ หินมันเยอะอยู่ เดี๋ยวเราจะสร้างหมู่บ้านยังไงวะ ขอคิดก่อน ขยายต่อมาอย่างนี้หรอ ตรงนี้เราจะไม่สร้างแล้วถ้างั้นอะเดี๋ยวเรา ตัดทิ้งไปเลยไหม เหมือนไม่ตัดทิ้งเลยอะเดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวค่อยปลูกจุดอื่นไปฮะ ไม่ต้องคิดเยอะ แต่เมื่อกี้ดูเหมือนคิดเยอะ <laughs> ดูเหมือนคิดเยอะ ดูเหมือนคิดเยอะอยู่ ไปลุยฮะ เฮ้ยมีคนมาอยู่เพิ่ม ว้ายขอบคุณมาก ขอบคุณมาก มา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  มาซ้อยกัน มาซ้อยกัน พร้อมยัง เดี๋ยวเราต้องเอาคนตัดไม้เพิ่ม เดี๋ยวไปหาไอ้ตัวหญ้าที่ทำบาสเกตก่อนนะคะ ตอนนี้ยังหาไม่เจอ อุ๊ย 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 เธอ ฉันเจออะไร แร่เงิน ฉันไม่เอาตรงนู้นแล้ว ฉันเสียเวลาสร้าง เดี๋ยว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 หยุด หยุด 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 เกี้ยว ขอโทษด้วย คืออะไรอ่ะ เฮ้ย ตรงนี้แรก คือถ่านหินเยอะจังเลยอ่ะ รู้สึกเป็นปลื้มอ่ะ อ่านี่นี่นี่ sand เราต้องใช้ sand ด้วยนะคะ แต่มันไม่โชว์นะ ไม่เป็นไร อ๋อ เราต้องระเบิดภูเขาฮะ ระเบิดภูเขาทำไม ระเบิดภูเขาเผากระท่อม เฮ้ย ตรงนี้มองไม่เห็นเลยว่ะ เจอละ อู้ เออ ฉันตื่นเต้นมาก ฉันได้อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย นี่ไงถึงบอกว่ามีแร่เงี้ยมันขายได้เธอ รวยละ เป็นเมืองที่รวยเลยทีเดียว ถึงบอกไง เลิศ อ๋อ อยู่ตรงนี้ใช่ปะ อ๋อ เจอแล้ว เจอที่จะไปทำบาสเกตแล้วฮะ อ๋อ ขยับอันนี้ได้ไหม ไม่ต้องขยับก็ได้นะ ศูนย์มันเป็นฤดูแบบ ฤดูหนาวที่อะไรอะไรใดๆก็ตายนะคะ ไม่เป็นไร เราก็ขยายทางถนนเป็นการเซอร์เวย์เลยฮะ ทุกที่เป็นของเราถ้าเราไปถึงก่อน <laughs> ไม่รู้คติของใคร เนี่ยฮะ คติเมืองนี้เลยฮะ เป็นของเราทุกอย่างถ้าเราไปถึงก่อนนะฮะ อี พี แรกก็จะอย่างเงี้ยฮะ วางแผน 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 แต่จริงๆการจะเล่นแล้วเข้าใจเกมได้มันต้องเล่นมา โอ้โห ผมเล่นมาเยอะมากนะคะ เกมเนี้ย กว่าจะแบบอยากจะเอาชนะให้ได้แล้วก็ทิ้งไปไปเล่นเกมอื่นกลับมา สู้ฮะ สู้ต่อ เอ่อ ถามว่าเราจะ เอ่อ ไม่ได้เลย ระวังไม่ได้เลยเห็นปะ อุ๊ย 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 แอะ แอะ ฉันไม่สนใจหรอกค่ะ อ่า โอเค เดี๋ยวฉันเคลียร์พื้นที่ฮะ ตรงนี้ฮะ ตรงนี้หมื่นสี่ฮะ โอ้ อยู่ยาวๆ ใครเกิดแก่มา เหลือคนอีกสิบสามคนว่างๆ โอเค ขอมีเงินก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะเริ่มนะ ใจเย็นนะ ช่วย ช่วยสร้างเทรดด้วยฮะ ขอคนหนึ่ง เดี๋ยวมันต้องใช้ขนเยอะมาก เหมือนต้องสร้างประมาณสามแบนวากอนนะฮะ ไอเนี้ย เนี่ยต้องสร้าง wagon shop เนี่ย ถึงขั้นสาม อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ เขาไปขุดหิน เราจะสร้างถนนขึ้นไปข้างบนเลยนะฮะ แล้วมันเนี่ยมันสร้างไม่ได้ละ นี่ฮะ มันสร้างไม่ได้ละ พอก่อน แล้วเดี๋ยวไปดูไอ้นี่ โอ้โห มีสี่เอง แถวนี้มีบ่อสมุนไพรฮะ เฮ้ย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  พ่อค้ามาคันแรกของเกมนาย ขอไปดูหน่อย โอเคฮะ ขายอะไร อุ้ยมาพร้อมกันสองคันเลยหรือ เรายังขายอะไรไม่ได้เลยอะ เอ่อ นอกจาก เดี๋ยวนะ ไม่มีอะไรไปขายเขาเลย ก็เอาไว้ก่อนเนาะ เอาไว้ก่อน ไว้ก่อน ไว้ก่อน ยังไม่พร้อมนะคะ คุณคะ อันนี้ยังไม่เจอโคลนเลยอะ ยังไม่เจอเคลย์อะ เคลย์อยู่ใสอะเจอแต่ทรายนะ โอ้ เดี๋ยวเราต้อง ต้องซื้อว่ะ โอ้ โห สวยละ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวรอก่อน รอก่อน มันก็อุดมสมบูรณ์บางอย่าง บางอย่างก็คือไม่มีเลยนะคะ เอาไปให้เขาทำไป ตรงนี้ทองคำและเงินเยอะมาก อันนี้คือแหล่งสมบัติของเรานะ ส่วนตรงนี้ ใครตายอ่ะ อีฉันจะขยับมา มันจะเก็บอะไรของมันสักอย่างไหมเนี่ย โอเค เดี๋ยวต้องผ่านการขายไปก่อน เพราะเรายังไม่พร้อมนะคะ อุ๊ย พร้อมเลย ขายเลย ได้สามร้อย จะเอาไปสร้าง เอ่อ อะไรเดี๋ยว โอน โอน โอนกลับ โอนกลับ โอนกลับก่อน ทหารไง ทหงทหารเนี่ย ปกป้องคุ้มครองหมู่บ้าน ขอให้มีคนเข้ามาอยู่ใหม่กว่านี้ฮะ ขอบคุณสำหรับการตามรับชมนะคะทุกคน ฝากติดตามเกม Farthest Frontier ด้วยนะคะ หรือทุกคนอาจจะเรียก Farthest Frontier ก็ได้นะคะ แล้วแต่เลยนะจ๊ะ อุ้ยอุ้ยมีหมีหมีมาหมีมาเนี่ย ตายตายเอาตายตายตายจ้ะ เออ ประมาณนี้ เอาจ้ะ <laughs> พบกันใหม่ อี พี หน้าฮะ บ๊ายบาย